ขยมขยมขยมอาจารย์ระวังขยม โอ๊ยอาจารย์มันไม่ใช่กับอาจารย์ผมด้วยอ่ะขยมโอ้โหจานเนี้ย
บอกนะครับ
อาจารย์ใจเย็นใจเย็น
พร้อมครับ record
ใช่พร้อมยัง
พร้อมครับ
พี่เจ๋ง
ครับ
เป็นห่วงพี่คนเดียวนะ
ถึงบอกพร้อมก็ได้วะ
ยินดีด้วยกับชัยชนะของยอด ไอ คิว
ครับผมครับ
โอ้โห ไฟนี้หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า อืมนะ ยากเกินความคาดหมาย
ครับผม
ต้องถามเรื่องของการเตรียมพร้อมก่อนของยอด ไอ คิว ที่ไฟที่เตรียมพร้อมมานานขนาดไหน
ก็เตรียมมาเดือนกว่าเลยครับก็เตรียมพร้อมมานานเหมือนกันครับผม
เดือนกว่านี่ถือว่าโอเคเลยนะ
ใช่ครับ
นะฮะกับผู้ชกคนนี้ได้มีการศึกษาเขามามากมายมากมายขนาดไหน
ก็ศึกษามาสองสามไฟต์ที่ผ่านมาก็พวกเขาชกกับน้องอูแล้วก็พี่ผมก็ศึกษาตรงนั้นมา แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยครับ
อือหือ
ผมก็ไม่เห็นสไตล์การชกของเขาว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ่า แล้วมาเจอวันนี้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม
ก็
หรือยังเดิมๆอยู่
ก็มีเปลี่ยนแปลงอยู่แต่เขาก็แข็งแรงครับร่างกายเขาใหญ่กว่าด้วยแข็งแรงกว่าด้วย
อือหือของของยอดไอคิวนี้วางแผนยังไงบ้างในการชกไฟนี้
ก็ไฟต์นี้ผมก็วางแผนไว้ว่าผมอยากปิดเกมให้ได้ครับ ถ้าแบบมีโอกาสแต่ผมทำไม่ได้ครับผมก็เสียดายตัวเองเหมือนกันครับเพราะว่าผมอยากได้สัญญาวันแล้วก็อยากปิดเกมน็อกให้ได้
อืมแต่เขาก็ทนเหลือเกินเพราะสังเกตดูของยอดไอคิวนี้ก็ออกแข้งซ้ายปังปังปังสับศอกโชะโชะเข้าไป
ครับผมก็ทำทุกระบบทุกรูปแบบนะครับ ก็เหมือนผมไปมั่วด้วยครับ ก็เลยหาจังหวะกดน็อกเขาไม่ได้ครับเขาก็แข็งแรงเหมือนกัน
นะฮะก็แข็งแรงเกินคาดว่างานเถอะ
ครับก็แข็งแรงครับแต่ว่าเขาจะใหญ่กว่าแรงปะทะผมก็สู้เขาไม่ได้ครับ
ผ่านยกแรกไปนี่ยังมั่นใจไหมว่าเออยังชนะอยู่
ก็มั่นใจครับว่าเราออกอาวุธได้เยอะกว่าเขาครับแต่อาจจะมีลูกถอยบ้างแต่พยายามจะปิดเกมครับทำไม่ได้จริง
อ่าแต่ของแต่ของเขานี่ก็เขาก็บวกสู้เราเหมือนกันนะ
ใช่ครับโต้ทุกดอกเลยครับ แล้วก็พอเวลาเขายาวกว่าเขาออกอาวุธได้ได้ดีได้ดีกว่าเราครับเราเราวัดระยะเขายากครับ
อาวุธเขาหนักไหม
ก็ก็ถามว่าหนักไหมก็ก็หนักอยู่ครับ ก็มันเป็นนวมเล็กด้วยครับก็โดนเต็มจมูกเลือด
เพราะว่าสังเกตดูที่ใบหน้าของเรานี่ริ้วรอยของเล็บเลิฟอะไรนี่เต็มหน้าเลยเนี่ย
ครับผมเสียดายครับมีทุกไฟต์อยู่แล้วครับ หน้าตาผม
แต่ยกสามเนี่ยหลาย ๆ คนบอกว่ายอดไอคิวดูแบบเหมือนหมดอ่ะ หมดไหมถามจริง
ก็ถามว่าหมดไหมก็ หมดครับ ยอมรับตัวเองว่ามันหมดด้วยการที่ว่าแรงปะทะผมมันสู้เขาไม่ได้ครับ เขาตัวใหญ่กว่า เขาก็เลยทำแบบแรงเบียดๆไปปลายไป ผมก็แรงสู้เขาไม่ได้ครับ
อ๋อฮะแสดงว่าซ้อมเดือนครึ่งนี่ไม่พอต้องต้องขยายเป็นสองเดือนแล้ว
ใช่ครับ ก็ต้องซ้อมให้ดีกว่านี้ครับ ก็ไปมั่วกับเขาเกินครับ จนหมดเอง
อ๋อฮะอันนี้มันเกี่ยวเรื่องของการวางแผนด้วยเราวางแผนผิดพลาดไป
ก็วางแผนมาดีแล้วครับ แต่ผมจังหวะรูปเกมมันเปลี่ยน ผมก็เลยแบบชกผิดรูปแบบตัวเองครับ ตอนแรกวางแผนว่าจะเลือกเอาอย่างดีครับ ก็ติวมากับลูกพี่พิกัน อาจารย์ ก็ติวมาแบบที่ซ้อมไว้เป๊ะเลยครับ แต่พอมาชกจริงมันก็ทำไม่ได้แบบที่ซ้อมครับ
อืม อืมนะนี่ก็คือข้อบกพร่องที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีก
ครับผม
นะไฟต์นี้เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ว่าน่าเสียดายที่สัญญาไม่มา
ครับ ก็เสียดายมากครับ แล้ว เอฟ ซี หลายคนก็เชียร์ Yod-IQ อยากให้ Yod-IQ ได้สัญญาวัน
อืม
ใหญ่ครับ หลายคนเลยครับ แต่ผมทำให้พวกเขาไม่ได้ครับ เพราะว่าผมก็ผิดหวังกับตัวเองที่ว่ามันมีโอกาสที่จะชนะน็อกเขาได้ แต่เราทำไม่ได้
ต้องไปเล่น weight training ให้เยอะขึ้น
ครับ ใช่
นะครับผมนะอ่ะ
เนี่ย
อย่าเชิญ
ก็เหมือนกับว่าเออเราเราเคยเล่าให้พี่ฟังนะว่าได้ทำการซ้อมกับไอ้เฟลิเป้ลีมา
ครับ
พอมันได้เอามาใช้จริงแล้วเป็นไงครับ
ก็ตามที่ซ้อมเลยครับ ก็มันมีลูกหมัดที่แบบเปลี่ยนแปลงจากผมไม่ค่อยต่อยหมัดเวลาชกมวยครับ ไฟล์นี้ผมก็เริ่มมีหมัดมีศอกมาเสริมครับ
ครับผมอ่ะท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรถึง เอฟ ซี แฟนคลับของ Yod-IQ หน่อยครับ
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ Yod-IQ ครับ และผมก็อยากขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนที่ผมไม่สามารถคว้าสัญญาวันมาให้ทุกคนได้ครับ แล้วก็ผมหวังว่าไฟหน้า เอฟ ซี ทุกคนจะไม่ทิ้งผมไปไหนครับ ยังรอเชียร์ผมอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ก็ไฟหน้าผมจะพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ครับ วันนี้ก็มีข้อบกพร่องของตัวเองที่จะทำให้ผมไปเปลี่ยนแปลงตัวเองในไฟหน้าครับ
หวังว่าไฟหน้านะฮะสัญญาจะมาตามที่ต้องการนะครับขอโชคดีครับ Yod-IQ ครับ
สวัสดีครับ ว่าคู่ชกเขาดีกรีไม่ธรรมดาอยู่แล้วเขาเป็นแชมป์เฉพาะกาลลุมพินีอยู่นะตอนเนี้ยใช่เขาแกร่งมากอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมทำได้ดีแล้วครับ
ครับครับ